แล้วก็สวัสดีเลยนะครับท่านผู้ชมเลยนะครับผมแล้วก็ คลิปนี้ผมจะมาทำฟาร์มแครอทอยู่ ใน ถ้ำที่ผมสร้างนะเป็นถ้ำเกี่ยวกับ 1.17 นะครับผมนะก็ นี่นะคุณ น้องกายนะน้องกายก็ ไม่รู้นะเห็นเข้ามาเล่นในเซิร์ฟอยู่อ่ะ ก็ วันเดียวน่าจะทำ2คลิปเลยมั้งเนี่ย โอเคของผม ไม่ได้เตรียมอ่ะแต่ว่ามันอยู่ข้างในอ่ะท่านผู้ชม ใช่มันอยู่ข้างใน ผมได้ทำไว้ ข้างล่างนี้นะก็เป็นความลับเนาะแม่งเดี๋ยวก็ไม่รับเนี่ยไอ้หาไม่เจอดิ หาไม่เจอ หาเจอเหรอ งง นี่ทางนี้ทางนี้ ไม่เนียนจริงเหรอแสดงว่าเนียนจริงนะ ก็ผมไม่ทำไม่นานแล้วนะไอ้ตรงนี้ก็เพิ่งมาทำมาเพิ่งทำใหม่นะผมจะ มา ขยายฟาร์มตรงนี้นะครับผมเนาะก็ นี่มันมีประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะ ก็ มีอะไรไม่มากนะ ก็หลัง ก่อนแรกนะครับผมก็ สวยขอบคุณครับ โอเคนะเขาน่าจะไม่รู้แหละผมไม่อยากพิมพ์บอก ก็ผมจะขุดตรงนี้ไปเลยนะ นี่ ขุดตรงนี้นะเป็นส่วนของ ส่วนของมันนะเพราะฟาร์มแครอทตรงนี้เป็นแครอทแล้วนะครับเราก็ต้องทำพวกมันด้วยนะ เดี๋ยวว่าผมต้องทำตรงนู้นไม่เจอโอเคนะผมจะทำตรงนี้ก่อนเลยนะโอเค นี่นะผมก็ได้ตัวทาง เข้าของตัวฟาร์ม มันแล้วนะครับผมเนาะ ก็จะมีประมาณนี้เลยก็ส่วนของ ฟาร์มแครอทเดี๋ยวผมค่อยไป ทำตกแต่งเพิ่มนะแล้วก็ข้างหน้าตรงนู้นด้วยนะครับผมนะ ก็มีประมาณนี้ผมว่าผมจะเจาะ ตรงนี้มันเป็นแบบ ถ้ำใหญ่เลยแล้วก็ปลูก มันเลยนะ ผมนะก็โอเค ท่านผู้ชม ตรงนี้ gravel แม่งเยอะจัดเลย แม่งแล้วก็มี bug ด้วย ผมตีมันเสียงมันเหมือนว่าเป็นสิ่งมีชีวิตอะแต่ที่จริงมันเป็นบล็อกอะ แต่ฟ้า เฮ้ยตรงนี้ก็เป็น แล้ว gravel เยอะมากเลยนะ เดี๋ยวว่าผมจะให้ทำให้เป็นอยู่แบบนี้เลย ได้อยู่นะ เจอถ่าน เบอร์เลยถ่านแม่งหายาก มั้งนะ ช่วงขุดนี่ก็ไม่มีอะไรเดี๋ยว ทำให้มันใหญ่กว่านี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนนู้นเลยโอเค ผมก็ขุดได้ประมาณนี้แล้วนะครับท่านผู้ชม ก็ต่อไปนะคือวิธีการ วางดินอยู่ข้างล่างนะครับผมนะก็ นะเดี๋ยวผมจะไปตัดไปตอนนู้นเลย นี่นะต่อไปวางดินเลยดีกว่า ก็ดินนี้ เอามาจาก ตรงนู้นนะที่ผมขุดตรงนู้นโคตรเยอะ หมายถึงกาเวลเยอะชิบหาย ทำไมมันวางช้าจัง ทำไมมันแหลกแบบนี้วะเนี่ย นี่นะท่านผู้ชมก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ ในการ วางดินนะครับผมแล้วก็ต่อไป ก็ เป็นคิวของ ตัว จอบ กันนะครับผมนั่นก็นะ ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นแบบเหมือน ที่กั้นเอาแล้วกันนะ แบบห้ามไปอะไรอย่างนี้โอเค